สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนทุกคนวาดเกี่ยวกับวันสุนทรภู่ค่ะคือปีนี้ลงไวเพราะว่าปีที่ผ่านมาเราลงตั้งแต่ต้นเดือนอะแต่ว่ายังมีคนที่วาดกันไม่ทันเลยค่ะหลายคนก็จะบอกว่าเอ้ยส่งครูไปแล้วแต่ว่าเพิ่งมาเห็นอย่างเงี้ยก็เลยรีบทำตั้งแต่เนิ่นๆเลยค่ะถ้ามันขึ้นฟีดทุกคนน่าจะได้เห็นกันนะคะเอ้ามัวแต่นอกเรื่องลืมอธิบายไปเลยทุกคนขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะร่างๆไว้ก่อนนะคะว่าองค์ประกอบต่างๆมันจะต้องวางอยู่ส่วนไหนบ้างปีนี้เราทำเป็นแนวนอนนะทุกคนโดยรวมก็จะมีพระอภัยมณีวางอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะก็กำลังทำท่าเป่าปี่อยู่แล้วก็จะมีนางยักษ์แล้วก็นางเงือกที่กำลังเจ็บเพราะเสียงปี่ของพระอภัยอยู่อะส่วนพื้นหลังก็จะเป็นโขดหินแล้วก็ทะเลเลยค่ะทุกคน feel เดิมเลยพอเราร่างภาพเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาวาดภาพจริงเลยด้วยการเหมือนทำให้ลายเส้นทุกอย่างมันชัดขึ้นนั่นแหละค่ะหลายคนก็อาจจะใช้ดินสอคนละแท่งกับตอนที่ร่างภาพนะคะแต่ว่าเราจะใช้เป็นแท่งเดียวกันเลยเราก็เหมือนกับค่อยๆคิดไปแล้วก็วาดเต็มๆไปนะคะทุกคนเราไม่ได้รีบแบบ ร่างให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยมาลงงานจริงเราไม่ใช่นะคะเราก็เหมือนกับค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมคะพระอภัยมณีจริงๆเราว่าจะทำให้นางมีเสื้อนะคะเหมือนกับตอนที่เราร่างไว้ตอนแรกๆทุกคนยังเห็นไหมแต่พอวาดไปวาดมา feel มันได้อะทุกคนเราก็เลยไม่วาดเสื้อเลยทุกคนอย่ามาถามหา anatomy จากช่องนี้นะเพราะว่าคือทำไม่เป็นเลยจะเห็นว่าร่างๆไปแล้วก็ลงงานจริงเลยไม่มีการลง anatomy คือ anatomy ของเราจะเป็นการร่างภาพโดยรวมเลยทุกคนอันนั้นถึงจะเรียกว่า anatomy ของเราแท้ๆถ้าทุกคนอยากทำตามทุกขั้นตอนของเราก็สามารถดู anatomy ของเราที่วาดส่วนล่างไปเมื่อกี้ก็ได้นะคะอันนี้น่าจะเป็นองค์ประกอบสุดท้ายแล้วนะคะของพระอภัยมณีก็คือผมค่ะผมของน้องก็ค่อนข้างยุ่ยี่นิดนึงนะคะเพราะว่าลมไงลมมันแรงอ่ะเธอวิธีวาดผมก็ให้เราวาดใหญ่กว่าหัวนิดนึงเส้นผมก็ไม่ต้องอะไรมากนะคะเป็นเส้นแหลมๆหยิกๆงอๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็น สไตล์อะเนาะต่อกันที่นางยักษ์ค่ะให้เราวาดวงกลมไว้ก่อนนะคะแล้วก็ขีดเส้นด้านข้างซ้ายมือนิดนึงนะคะทุกคนไม่ต้องเยอะแล้วก็วาดโครงหน้าไปเลยค่ะพอวาดโครงหน้าไปแล้วเราก็จะมาวาดกระบังหน้าค่ะกระบังหน้าของนางเนี่ยจะมีความเป็นแบบใหญ่ๆดูเหมือนยักษ์หน่อยอะแล้วก็หูของนางจะเป็นหูแหลมๆคล้ายๆปีศาจนะทุกคนรูปร่างของกระบังหน้านะคะจะมีความเหมือนเป็นปากใหญ่ๆอยู่นะคะแล้วก็มีเขี้ยวยักษ์ข้างล่างนะแล้วนอกนั้นก็จะเป็นพวกรายละเอียดของลายไทยอะไรประมาณนี้ค่ะก็ในส่วนตรงนี้นะคะเราก็จะอธิบายยากนิดนึงมันเป็นเส้นแบบหยิกยือหยิกยืออะไม่ตรงอะหรือถ้าใครสะดวกก็วาดตามๆไปเลยนะคะทุกคนเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบเส้นแหลมๆเส้นคล้ายๆดอกบัวข้างบนนะคะแล้วก็จะมีอีกประมาณ2ดอกข้างๆนะกระบังหน้าของนางยักษ์นะคะเราได้ inspiration มาจากกระบังหน้าของนางยักษ์สันธมาลาจากเรื่องนาง12นะคะทุกคนในจังหวะนี้ทุกคนก็วาดตามไปเลยนะคะเพราะว่าเหมือนกับ อุ๊ยเราตันแล้วอะเราอธิบายไม่ถูกแล้วอะในจังหวะเนี้ยพอเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนเก็บรายละเอียดลายข้างในนะคะ ก็ขีดเส้นยึกยือยึกยือหรือว่าจะเขียนวงกลมใส่อะไรก็ว่ากันไปนะคะ เพราะว่าเราก็ทำประมาณนั้นแหละ ต่อมาก็จะเป็นทรงผมด้านหลังนะคะ ที่เป็นทรงตีกระบังนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับละครพื้นบ้านละครจักรๆวงๆเลยก็วาดไปตามนั้นเลย ส่วนข้างบนก็จะยกขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของสามเศียรอีกแล้วนะคะ ก็ส่วนมากจะพบได้ในตัวละครที่เป็นยักษ์นะ อันนี้เราก็เก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมานะคะ วาดตัวเสร็จก่อน เพราะว่าผมมันจะอยู่ข้างหลังตัวเนาะเราต้องวาดตัวก่อน อันนี้เราก็วาดในส่วนของผมที่มันแบบแบ่งออกมาอยู่ข้างหน้าบ้างนะคะ ทรงนี้ก็จะเป็นทรงที่ม้วนเป็นกลมๆนะคะทุกคน เวลาเดินหรือว่าเวลาขยับตัวจะได้เด้งๆอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ก็วาดเส้นต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่สุดท้ายเราก็ไม่เอาค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าอยากให้ผมของนางมันมีความแบบหยิก มีความงอ มีความฟูมากกว่านี้อะ ถ้ามันเป็นผมลอนแบบเนี้ยมันก็จะสวยไป มัน อันนี้คืออยู่ในร่างจริงนะเธอจะมาสวยกว่านางเงือกไม่ได้ เข้าใจฟิลปะ และในส่วนของตรงนี้ก็อธิบายไม่ถูกอีกแล้วนะคะทุกคน คือจะพูดว่ายังไงดีอ่ะ มันเป็นเส้นโค้งไปโค้งมาทุกคน มันไม่ได้เป็นลอนกลมๆเหมือนเมื่อกี้นะ อันนี้มันเหมือนกับแบบ เส้นมาม่าปะคล้ายๆ ถ้าฟังเราพูดอาจจะวาดยากนิดนึงนะคะ ถ้าวาดตามไปเลยก็น่าจะดี น่าจะวาดง่ายกว่านิดนึงนะ แล้วมาในส่วนของตรงนี้ก็จะมีแบบเส้นเล็กๆ 2-3 เส้นที่มันแคดแลดออกมานะคะ อุ๊ยแคดแลด คนบ้านใดนี่ นั่นแหละทุกคนก็จะประมาณนี้ที่เราทำเส้นเล็กๆออกมาแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าอยากจะให้มันมีความแบบฟูมากขึ้นน่ะ อันนี้มันดูมีระเบียบเกินไง เดี๋ยวเขาหาว่าละครจัดฉากอะไรงี้ เสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะ แม้ว่าจะยังเจ็บปวดอยู่ อันนี้ก็ไม่ใช่ปะ นะตอนนี้ก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน แล้วก็มาในส่วนของตัวแล้วค่ะทุกคนก็คือลบรอยเส้นสามเหลี่ยมเมื่อกี้ออกนะคะ แล้วก็ทำเป็นแขนค่ะ แขนข้างนึงเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าจับที่อกอยู่นะคะ เพราะว่ามันเจ็บจุกอกในใจอะไรทำนองนี้ แล้วก็แขนอีกข้างนึงก็จะแบบยื่นไปจับพาไพมณีนะคะ แต่ว่าก็เอื้อมไม่ถึงนะคะ เพราะว่ามันมีเส้นบางๆคำว่าเพื่อนอยู่เอาไม่ใช่ มันมีพลังวิเศษกั้นไว้อยู่หลายคนบอกนางยักษ์สวยอีกแล้วนะคะ เพราะว่าสวยทุกปีไม่มีนางยักษ์เวอร์ชันไหนเลยที่เราวาดแล้วนางยักษ์อ้วน มีอยู่เวอร์ชันหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้เป็นงานใหญ่ไง เราเขียนกรเฉยๆแล้วเราก็วาดรูปลง อันนั้นก็น่าจะเป็นนางยักษ์เวอร์ชันเดียวนะที่แบบเขาอ้วนอ่ะ แต่นี่ก็ไม่ได้จะว่านางยักษ์อ้วนแล้วไม่สวยนะคือเราก็แค่อยากจะวาดให้นางยักษ์มันตรงตาม beauty standard ของคนไทยหลายๆคนน่ะในมุมมองของพระอภัยมณีนะคะเขาก็จะคิดว่าเอ้ยนางยักษ์ไม่ใช่คนนะคะเพราะฉะนั้นเราคู่กันไม่ได้แต่ลืมไปนะคะว่านางเงือกก็ไม่ใช่คนเหมือนกันแต่เขาทำไมรับได้ล่ะเราก็เลยอยากจะวาดให้ทุกคนเข้าใจแต่ละมุมมองของตัวละครแต่ละตัวด้วยที่วาดนางยักษ์สวยก็เพราะว่าอยากจะสื่อว่าต่อให้นางยักษ์จะสวยแค่ไหนนะคะถ้าไม่ใช่คนพระอภัยก็ไม่เอาและก็ไม่ใช่แค่เหตุผลว่านางยักษ์ไม่ใช่คนอย่างเดียวนางทำบาปด้วยนางกินคนนางทำร้ายมนุษย์มากมายอะไรประมาณนี้และเราก็จะเห็นได้ว่าภาพนี้ไม่ใช่นางยักษ์แค่คนเดียวที่โดนเสียงปี่ของพระอภัยแต่เป็นนางเงือกด้วยเพราะเรารู้สึกว่าจบแบบนี้มันดีที่สุดแล้วทุกคนเพราะว่าในเมื่อนางยักษ์ไม่ใช่คนน่ะยังต้องตายเลยแล้วนางเงือกที่ไม่ใช่คนเหมือนกันแต่ทำไมพระอภัยมณีถึงรักล่ะถ้าจบแบบนี้เราคิดว่าพระอภัยมณีจะไม่โดนคอรหาเลยว่าเจ้าชู้วายนอกเรื่องเกินลืมอธิบายไปเลยทุกคนในส่วนของผ้าถุงของนางไม่ได้เป็นการจัดระเบียบให้เรียบร้อยอะไรขนาดนั้นนะทุกคนถ้าใครดูละครจักรๆวงๆเยอะๆก็น่าจะคุ้นชินกับการจัดผ้าแบบนี้นะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นปกติมากมาในส่วนของทรงผมนะคะก็ผมหยิกแน่นอนเส้นคดไปมานะคะงอบ้างหยิกบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีเส้นผมเล็กๆไปปล่อยๆให้มีความฟูมากขึ้นนะทุกคนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกำไลค่ะกำไลก็ทำกลมๆเลยทุกคนไม่ต้องทำอะไรมากลวดลายแล้วแต่ทุกคนจะเขียนนะคะแต่ว่าเราไม่เขียนเพราะว่ามันเล็กแล้วนะคะเราทำเก็บรายละเอียดมากกว่านั้นไม่ได้ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรที่เป็นแบบคล้ายๆกำไลที่ติดอยู่ต้นแขนน่ะอันนี้ถึงจะเก็บรายละเอียดได้เยอะหน่อยนะคะแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันก็เล็กแล้วแล้วก็มาเก็บในส่วนของเส้นผมจริงๆเราน่าจะเก็บได้ตั้งนานแล้วแต่ว่าเราไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะเพราะรู้สึกว่าอันอื่นมันจะง่ายกว่าก็ขีดเขียนไปตามแนวที่เราวาดไว้เลยทุกคนเราอยากจะให้เส้นผมมันอยู่ตรงไหนบ้างหรือว่าเงาของเส้นผมอะไรต่างๆทุกคนสามารถทำออกมาเองได้เลยหรือง่ายไปกว่านั้นลอกตามเราก็ได้ทุกคน <laughs> และหลังจากนี้ก็เก็บรายละเอียดเส้นผมไปเรื่อยๆเลยนะคะ เส้นผมเสร็จแล้วเราก็มาขึ้นหน้ากันค่ะคือลบเส้นเมื่อกี้แล้วก็วาดหน้าตาไปเลยนะคะแล้วส่วนแรกที่เราวาดก็คือจมูกค่ะหลายคนอาจจะถามนะคะว่าทำไมถึงมีเส้นขีดไว้ก็เพราะว่า จะได้ดูว่าหน้าตาตรงไหม มันก็น่าจะเป็น anatomy นั่นแหละทุกคนหลังจากจมูกจริงๆเราจะทำอะไรก่อนอะไรก็ได้นะคะ แต่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าทำจมูกอ่ะ มันจะทำให้วาดองค์ประกอบอย่างอื่นได้เป๊ะกว่า พอวาดจมูกเสร็จเราก็มาต่อด้วยตาทั้งสองข้างค่ะ ในส่วนของตาเราจะทำให้มีชั้นทั้งบนและล่างเลยนะคะ เพื่อเป็นการสื่อว่านางกำลังเจ็บอยู่นะคะ แล้วคิ้วก็จะแบบค่อนข้างขมวดนิดนึง หางตาก็จะออกเฉียวๆเล็กน้อยนะคะทุกคน ตาเสร็จคิ้วเสร็จก็จะมาปากเลยค่ะทีนี้ ในส่วนของปากนะคะ เราก็จะทำให้นางแบบเหมือนกับยิงฟันนิดนึงนะ แล้วก็จะมีเขี้ยวของนางด้วยเพราะว่านางเป็นยักษ์เนาะ จริงๆกะว่าจะไม่ทำเขี้ยวนะ จะทำแค่ลายเฉยๆ แต่ว่าแบบของมันต้องมีปะ พอทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็จะมาวาดลวดลายของความเป็นยักษ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วหรือว่าปาก มีความเป็นลวดลายยักษ์นิดนึง ใครทำลายไม่เป็นหรือว่าดูไม่ชัดดูไม่ถนัดก็พิมพ์บอกกันได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกไว้ให้ และยักษ์ของเราในวันนี้ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ยักษ์ก็จะค่อนข้างผอมนิดนึงเด้อ ส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของนางเงือกนะคะ นางเงือกนี่เราไม่ได้ถ่ายรายละเอียดไว้ให้ดูเยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ นางเงือกนี่เราวาดหันข้างไปเลยนะคะ ทุกคน นางจะมีความก้มหัวลงนิดนึงนะคะ หน้าผากกับสันจมูกบอกเลยว่าวาดยากมากทุกคน อันนี้คือเราไม่มั่นใจนะคะว่าจะได้ระบายสีหรือเปล่า เพราะว่าคลิปที่วาดวันสุนทรภู่ปีก่อนเรามีการระบายสีนะทุกคน แต่ว่าคลิปมันปลิวไม่รู้เพราะอะไร คือโทรศัพท์เรามันค้างอะค้างหนักมากแล้วแบบออกจากแอปไม่ได้เลย เสียดายหนักมากเพราะว่าคนขอให้ระบายสีเต็มไปหมดเลยแล้วแบบ เฮ้ยไม่มีคลิประบายสีให้เขาอ่ะและคลิปนี้ก็ไม่กล้ารับปากว่าจะมีไหมแต่คิดว่าน่าจะมีแหละ แต่ก็ไม่ขอรับปากนะทุกคนไม่รับประกันนะคะ ว่าจะระบายสีให้หรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่น่าจะไปรอดอะแล้วสีมันก็ค่อนข้างที่จะหมดแล้วอะแล้วเราก็รู้สึกว่าปีนี้คนดูจะน้อยมากๆทุกๆแอปเลยไม่น่าจะเกิน200ปะนอกเรื่องจนลืมอธิบายไปเลยทุกคน นางเงือกของเราจะมีความเศร้าเล็กๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับมีความเจ็บปวดจากเสียงปี่ของพระอภัยด้วย คือ feel แบบนางก็โกหกพระอภัยเหมือนกันว่านางเนี่ยเป็นคนนะ แต่พอวันหนึ่งพระอภัยจับได้นางก็โดนสังหารไปพร้อมกับนางยักษ์ซะเลย เคล็ดลับถ้าใครอยากวาดลายไทยแต่วาดไม่เป็นก็คือวงกลมช่วยคุณได้นะ แล้วก็บวกเส้นยึกยือไปคนเขาดูไม่ออกหรอกแกวาดไปเลย และนางเงือกของเราก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน มีความจับหน้าอกเล็กๆนะคะ เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเจ็บปวดมาก และเราก็มาเก็บรายละเอียดภาพนี้ด้วยการวาดพื้นหลังกันค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าองค์ประกอบพื้นหลังจะเป็นทะเลแล้วก็โขดหินต่างๆนะคะ feel ยามตะวันตกอะไรงี้เป็นแสงสีทองเล็กๆสีชมพูมีความเป็นน้ำเงินนิดๆนะคะ เพื่อบ่งบอกว่าแบบมันหดหู่นี่คือคิดก่อนระบายสีแล้วนะ ถ้าเกิดว่าระบายสีนี่ลืมนะบอกก่อน อันนี้ก็จะวาดโขดหินไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนวาดตามไปเลยนะ ถ้าใครวาดตามกันไม่ทันก็ double click กลับไปดูก็ได้ คือแบบเราไม่ค่อยได้อธิบายอยู่แล้วอะเพราะว่ารู้สึกว่าอธิบายยากอะคือไม่ใช่ว่าไม่อยากสอนนะ แต่ว่าแบบคือมันสอนไม่เป็นจริงๆอะ และก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ องค์ประกอบโดยรวมทุกอย่างนะคะ ก็เสร็จหมดแล้ว ทั้งดวงอาทิตย์หรือว่าพระอภัยนางยักษ์นางเงือกโขดหินทะเลต่างๆ แต่พระอาทิตย์เราแค่วาดไว้เฉยๆนะทุกคน เวลาระบายสีอาจจะลบออกแล้วก็ทำแสงให้สมจริงมากกว่านี้ ทุกคนชอบอันไหนมากกว่ากันระหว่างพระอภัยมณีแล้วก็นางยักษ์หรือว่านางเงือกนะคะ ก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ทุกคน แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ คลิปหน้าอาจจะเป็นระบายสีก็ได้รอดูรอติดตามกันนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย